สวัสดีค่ะนี่แม่ฝนกับอีหลาแตงไทยเด้อค่ะ แม่ฝนอ่าเฮ็ดช่อง YouTube ให้อีหลาเพื่อนำเสนอการใช้ชีวิตของเราสองคนในต่างประเทศ
เออต้องไปถอนกันนะคะ
แม่ฝนกับอีหลาอยู่สหรัฐอเมริกา รัฐเท็กซัสเมืองออสตินเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้อีหลาแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ
ไหนใครจะช่วยถอนอ๋อหนึ่งสองสามโอ้ยช่วยหน่อยค่ะ ช่วยหน่อยค่ะ ว้า
It's not ready yet.
ได้ไหม
You got it.
เก่งมาก ถอนอีกสิคะ
I got it.
เก่งมาก
Another.
อ่ะถอนออกอีก เอาอีกเยอะๆเลย เอาหมดเลย ถอนอีกค่ะ We one more โอเคเนี่ยเนี่ยดึงตรงนี้ต่ำๆเนี่ยต่ำ
Just one more.
ๆอือฮะเก่งมาก
Okay.
เอาอีกค่ะ
I have to do.
Yeah, you got a lot. Nice. ได้ไหมคะ อย่าให้มันหักนะลูก เอาโคนๆมันค่ะ
Look.
เอาไม่เป็นไรเอาโคนๆมันค่ะ โคนๆมันเลยนะ อุ้ย จับตรงนี้สิ ไหนจับตรงนี้ นี่นี่เอาอืม เอาวางไว้แล้วก็ถอนเอาไหมเก่งมาก เราไปฉีตานะ Yeah <laughs> เก่งมากลูก
It's almost done.
เอาวางไว้ข้างๆ วางไว้ข้างๆกันน่ะ วางไว้ด้วยกัน เก่งมาก อ่ามาเอาไม้ค่ะ เอาโคนๆมันค่ะ หยิบเอาโคนๆมันโคนๆต่ำๆลูกต่ำๆอือหือ ไม่ใช่ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นี่มา อันนี้นี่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 แตงนี่เห็นไหมเอาแบบนี้เอาต่ำๆหนูจังจับตรงนี้จับข้างล่าง ไม่ใช่ข้างล่างลูกเอ้ยอ่าอ่า
One. Tell me, Mom.
อืม
Hello. Ha, ha, ha,
โอ้ยเก่งจังเลย
Happy, happy.
แตงจ๋าไอ้ยิงวันหมามีเหรอยิงวันหมามีเหรอ
Don't want.
เดี๋ยวล้มอีกนะงอนหมามีเหรอ <laughs> งอนหมามีทำไมอ่ะ เดี๋ยวไม้ทิ่มตานะ มาหาหมามีเร็วๆ มาช่วยกันเก็บ มาช่วยกันเก็บหอมเร็วๆ มา ใครงอนหมามีนะ มีเด็กงอนหมามีหนึ่งตำแหน่งค่ะ ไม่วิ่งนะวิ่งแล้วตกเจ็บนะน่ะล้มเจ็บนะน่ะ
Happy, happy, happy.
Who happy? Make mommy happy? Thank you. เราชอบให้หมามีทำให้หมามีมีความสุขใช่ไหมคะ ไม่ชอบให้หมามีโกรธใช่ไหม ไหน อ่ะหมามีช่วยอ่ะ เอาแบบนี้นะ ลอกออกนะ ลอกออกนะคะ นี่ ลอกออก เราจะไปทำหอมดองกันค่ะ เดี๋ยวมันนี้ต้องไปเอามีดมาจ้ะ เอามีดมาแน่นะลูกเนาะ แมงเต็มหัวเลย แมงอะไร มันชอบคนน้อยเหรอ มันชอบคนน้อย หนูเนื้อหวานนะลูก แมงชอบมาตอมหนูอะฮะ
I don't know.
เอ๊ะ you don't know
I'm not a man.
You not a แมง <laughs> จริงเหรอ
I'm not a me, man. I did it!
ดีดิแล้วก็บีเด็ดออกเป็นสองท่อนเหมือนหม่ามีเห็นไหมสองหัวค่ะ เด็ดออกสองฝั่งเลย เด็ดอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้แล้วก็ดึงอย่างนี้ลูกดึงอย่างนี้ค่ะนี่ เห็นไหมอ่า ดึงอย่างนี้ค่ะได้แล้วอ่ะดึงลูกดึง <laughs> ไม่เป็นไรค่ะ นี่ดึงออกเห็นไหมสะอาดแล้วนี่ แล้วเราก็จะไปล้างกันนะคะ ได้ไหมคะ ได้ค่ะ นี่ คันนะลูก ทำไมตาพองๆบุ๋มๆโอเค ไปแล้วนะคะ โอเค สวัสดีค่ะคุณผู้ชมก่อนลูก สวัสดีค่ะก่อนเอามาให้มามิอ่ะสวัสดีค่ะสวยๆก่อน สวัสดีค่ะทำไงคะ หนูลืมสวัสดีค่ะแล้วเหรอ สวัสดีค่ะ แม่หันไปทางกล้องนู้นไง สวัสดี ลมพัดอะไรเมื่อกี้อะ ลมพัดอะไรลูก ลมลมพัดกระปุกหายหมดเลยเหรอ
Yeah.
หายไปไหน
It's not that.
ไปทางนั้นค่ะ พูดสิ
It's Thailand.
แล้วอะไรมันพัดนะคะ อะไรพัดคะลูก
And Bob.
หืม บาร์กแล้วลมมันพัดไหม
G. No.
เนาะอาศัยรองเท้าค่ะ อืมอาศัยบูทค่ะลูกใส่บูท
I know I would be Nothing without you. So lean on me whenever you have to, my dearest friend. I love you more than I can.